สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปประจำวันพุธที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับดิฉันกุลธิดาชวนกุลค่ะ แม้จะมีการเรียกร้องให้ทางรัฐบาลหรือว่าคสช.ยกเลิกการประกาศใช้กฎอัยการศึก แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลนะคะ คงจะทำได้เพียงแค่อาจจะหากฎหมายหรือมาตรการอะไรมาสักอย่างหนึ่งค่ะ ที่มีความเข้มแข็งเท่ากัน เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อว่ากฎอัยการศึกอาจจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างอื่น แต่เนื้อในหรือว่าภายในก็จะคล้ายๆกฎอัยการศึก เพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้เราก็จะเลยได้เห็นนะคะเรื่องของการใช้เสรีภาพทางวิชาการ จะมีการเสวนาอะไรค่ะที่เกี่ยวข้องกับทางการเมือง ก็ต้องไปขออนุญาตคสช.หรือว่าต้องไปแจ้งกับคสช.ก่อน เรื่องของการแสดงสิทธิเสรีภาพทางการเมืองต่างๆ ก็ไม่เป็นเหมือนเดิมทำให้หลายคนค่ะที่มีการออกมาทำกิจกรรมที่ทางด้านของคสช.เห็นว่านี่มันจะเป็นการกระทบนะคะ ก็จะโดนไปขึ้นศาลทหารบ้าง หรือเบาๆหน่อยก็อาจจะถูกเรียกไปปรับทัศนคติ แต่แน่นอนค่ะว่าเมื่อเรื่องไปถึงศาลทหารแล้วเนี่ย จริงๆพลเรือนตอนนี้กำลังมีการเรียกร้องนะคะ ให้พลเรือนนั้นขึ้นศาลพลเรือน ไม่ใช่ขึ้นศาลทหาร เพราะว่าศาลทหารเนี่ยมีเพียงชั้นเดียว และจริงๆก็มีเหตุผลอื่นๆมากกว่านั้นอีก จะมีเหตุผลอะไรและทำไมวันนี้ค่ะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานเลยออกมาเรียกร้องในเรื่องของการที่พลเรือนจะต้องขึ้นศาลพลเรือนไม่ใช่ศาลทหาร เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับทางนายแพทย์เหวงโตจิราการค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้มีหลายคนเลยนะคะ ถ้าจะนับตั้งแต่แรกๆเลยที่มีการได้เชิญตัวไปพบ เรียกไปพบ แต่ไม่ได้ไป ในท้ายที่สุดก็เลยต้องไปขึ้นศาลทหารกันนะคะ ทั้งทางคุณจาตุรนต์ อาจตุรนต์ บก.ลายจุด อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ หลังจากนั้นก็จะเป็นภาคพลเมืองต่างๆที่ออกมาเคลื่อนไหวในทางการเมือง ก็ต้องขึ้นศาลทหารกันทั้งสิ้น หรือแม้แต่กระทั่งกลุ่มล่าสุดค่ะ พลเมืองโต้กลับจัดกิจกรรมพลเมืองรุกเดินในท้ายที่สุดเพื่อเรียกร้องเนี่ยค่ะ พลเรือนต้องขึ้นศาลพลเรือนไม่ใช่ศาลทหารค่ะ
คนนี้นะครับผมก็จะนำเอา ทัศนะนะครับและข้อคิดเห็นหรือข้อเรียกร้อง นะครับของหน่วยงานทางสากล นะครับมานำเสนอต่อท่านผู้ชมทางบ้าน แล้วก็นำเสนอผ่านไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายด้วยนะครับซึ่งก็หมายรวมถึงคสช.หรือพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูซิว่าข้อเรียกร้องหรือข้อเสนอของเขาเนี่ยนะฮะเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ แต่โดยส่วนตัวผมเองผมก็ได้แสดงทัศนะไปหลายครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ก็ยังยืนยันทัศนะส่วนตัวเดิมผมนะครับแต่เราเข้าสู่เนื้อหาของเขาก่อนดีกว่า คือเขาอยากจะเรียกร้องฮะ ว่าถึงแม้ จริงๆเนี่ยก็มีการเรียกร้องเยอะแยะแล้วก็คือให้ยกเลิกกฎอัยการศึกทั้งประเทศไปเลยแต่ผมผมไม่ได้เห็นอย่างนั้นนะฮะผมเห็นว่าสามจังหวัดภาคใต้แล้วก็สี่อำเภอในจังหวัดหนึ่งนะครับที่เขามีการต่อสู้ด้วยอาวุธนะครับก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้น นะฮะพวกนั้นเนี่ยในบรรยากาศอย่างนั้นเนี่ยมีความเป็นในการที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกนะฮะแต่ว่าจังหวัดอื่นๆซึ่งไม่มีภาวะการสงครามไม่มีการเผชิญหน้ากันด้วยอาวุธเนี่ยนะครับก็ลองพิจารณายกเลิกกฎอัยการศึกได้ไหมครับโดยเฉพาะยิ่งก็คือจังหวัด ที่การท่องเที่ยวเนี่ยฮะบูมมากมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเนี่ยอันที่จริงเนี่ยเราสามารถที่จะยกเลิกกฎอัยการศึกเฉพาะจังหวัดที่การท่องเที่ยว มันเขาเรียกพีคกันนะครับหรือว่ามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะอันนั้นเป็นการเรียกร้องเรื่องกฎอัยการศึกเอาละสมมุติเรามีการประกาศกฎอัยการศึกอยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามนะครับเพราะฉะนั้นการเรียกร้องต้องการให้ดำเนินคดีโดยรวดเร็วฉับพลันเนี่ยมันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นว่าให้มันเสร็จสิ้นภายในเวลาสองเดือนสามเดือนสี่เดือนมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถึงเป็นคดีที่เกี่ยวข้องความมั่นคงนะอาจจะต้องใช้เวลาก็ได้เพราะให้ความยุติธรรมกับผู้ที่ถูกกล่าวหานะบางทีเขาจะถูกรังแกกลั่นแกล้งโดยที่หรืออาจจะใส่ร้ายป้ายสีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ความรวดเร็วของเวลาเมื่อเป็นอย่างนี้นี่ก็ไม่ไม่มีความจำเป็นในการที่ขึ้นศาลทหาร
ค่ะ
นะฮะนี่คือหลักนะฮะนี่คือหลัก ดังนั้นเนี่ยผมเองก็เห็นด้วยนะครับในการที่จะในจังหวัดที่ ไม่ได้เกิดกรณีที่ว่า เกิดความวุ่นวาย นะฮะขึ้นอย่างสามจังหวัดภาคใต้หรือว่าสี่อำเภอในอีกจังหวัดหนึ่งก็ตามแต่นี่นะครับ อยากจะเรียกร้องฮะให้พลเรือนเนี่ย ขึ้นศาลพลเรือนนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากจะขึ้นศาลทหารก็เฉพาะทหารเท่านั้นเองก็ปรากฏว่าในวันนี้เนี่ยผมก็เห็นแถลงการของรู้สึกจะเป็น
มูลนิธิผสานวัฒนธรรมและศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ
ครับ
ได้มีการออกแถลงการณ์
ครับ
เข้าเนื้อหาเลยไหมคะคุณหมอ
ครับได้ครับผมก็นำมาจากหนังสือพิมพ์มติชนนะต้องขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชนเป็นอย่างสูงนะครับเชิญเลยครับ
อืม ค่ะ ขอเรียกร้องให้รัฐบาลไทยและคสช.นะคะ ยกเลิกการพิจารณาคดีพลเรือนในศาลทหาร มีเนื้อหาดังนี้นะคะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ในคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือว่า Human Rights Council นะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับข้อมูลจากองค์กรระหว่างประเทศค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะ ใช้ศาลทหารสำหรับการดำเนินการกับพลเรือน ในข้อหาเกี่ยวกับการแสดงออกทางความคิดเห็น การรวมกลุ่มและการชุมนุม โดยมีจำนวนคดีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางสำนักงานข้าหลวงใหญ่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะ ได้บันทึกข้อเท็จจริงว่ามีพลเรือนอย่างน้อย สองร้อยสอง คนค่ะ ถูกดำเนินคดีในศาลทหารตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นับเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปี ที่ประเทศไทยเลือกที่จะใช้ศาลทหารดำเนินคดีต่อพลเรือน เพื่อการปราบปรามประชาชนที่เห็นต่างจากรัฐ และใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการแสดงออกค่ะ
คือเรื่องนี้ที่ผมนำมาเรียนท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับเพราะว่า คณะกรรมการที่เขาหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาเนี่ยเป็นมนตรีหนึ่ง ในสหประชาชาตินะครับ ในสหประชาชาติเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับคณะมนตรีความมั่นคงนะฮะแต่มนตรีอื่นๆก็มีความสำคัญเท่าๆกันนะครับ
ค่ะ
เพราะหากว่าเวลามนตรีอื่นเขามีมติไปแล้วเนี่ยแล้วประเทศที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำเป็นทองไม่รู้ร้อนเนี่ยนะครับเขาจะยื่นไปที่มนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็ได้ แล้วก็ให้มนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยดำเนินการไปตามครรลองหรือกฎบัตรของสหประชาชาตินะอาจจะมีการ sanction อาจจะ อาจเตือนอาจจะ sanction ทางเศรษฐกิจหรือในท้ายที่สุดอาจจะมีการ sanction ทางการทหารก็เป็นไปได้
ค่ะ
เอาละมันไม่ไกลถึงขนาดนั้นหรอกครับเพียงแต่ว่าในเมื่อคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นพิจารณาแล้ว เราจะดูเบาเรื่องนี้อีกต่อไปไม่ได้นะครับเราต้องเอาใจใส่ แล้วควรจะต้องหยิบยกกลับมาพิจารณาดูแต่ผมดูท่าทีของพระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็อ่อนโอนลงเยอะนะครับท่านก็บอกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงนี่ ก็เอาเฉพาะความมั่นคงเนี่ยที่แรงๆเนี่ยไปขึ้นศาลทหาร อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่เรียนเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม กระทั่งเนี่ยในเรื่องความมั่นคงนะครับในประมวลอาญาก็มีหมวดเลยนะครับว่าด้วยความมั่นคงโดยเฉพาะไม่ว่าเป็นความมั่นคงภายในความมั่นคงภายนอกหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย จึงเป็นไปได้ครับที่น่าจะเอาพลเรือนแม้จะมีประการประกาศกฎอัยการศึกที่ทำผิดกฎหมายความมั่นคงเนี่ยไปขึ้นศาลพลเรือนครับเพราะมีประมวลอาญาหมวดที่ว่าด้วยความมั่นคงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนเนี่ยท่านหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นพิจารณาแล้วผมอยากจะเรียนไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับว่าอย่านิ่งดูดายนะครับว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าเรื่องราวมันลุกลามบานบานปลายไปใหญ่โตเพราะว่าเวลาเรื่องมันไปที่มนตรี สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติแล้วเนี่ยนะครับก็คงไม่ได้หายไปไหนง่ายๆ <laughs> มันอาจจะไม่เหมือนในประเทศไทยนะบางเรื่องอาจจะหายไปง่ายๆก็ได้แต่หากไปปรากฏอยู่ในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติแล้วเนี่ยเรื่องไม่ได้หายไปหรอกครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยเท่านั้นเองอย่างไรก็ดีมันก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในทางที่ไม่ดีเพราะเราสามารถที่จะตัดต้นไฟแต่ต้นลมได้หรือไม่ครับเชิญต่อเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะโดยแถลงการทางวาจาโดยคณะกรรมการนักนิติศาสตร์สากลนะคะที่คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ Human Rights Council เนี่ยนะคะในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบแปด ระหว่างวันที่ สอง ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ กรุงเจนีวา ทางคณะผู้แทนประเทศไทยแห่งองค์การสหประชาชาติประจำณนครเจนีวาเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ในการตอบกลับค่ะโดยระบุว่าการใช้ศาลทหารนั้น เราใช้ในเฉพาะคดีที่มีข้อหาร้ายแรงเท่านั้น ข้อหาความผิดรวมถึงครอบครองอาวุธและคดีฆาตกรรม จำเลยพลเรือนในคดีศาลทหารได้รับสิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมเหมือนกับในศาลพลเรือน รวมทั้งสิทธิ์ที่จะมีทนายความ และได้รับการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
ครับผมตั้งข้อสังเกตนะฮะอันนี้เป็นการแถลงโดยวาจาโดยคณะกรรมการนิติศาสตร์สากลนะฮะ
ค่ะ
คือมนตรีสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาจะมีการทำงานอย่างเป็นระบบ เพราะในนั้นเนี่ยจะมีนักนิติศาสตร์ที่เขาเชี่ยวชาญกฎหมายในระดับสากล นะครับแล้วก็เชี่ยวชาญหรือว่ายึดกุมหลักการนิติรัฐนิติธรรมได้เขาเป็นคนแถลงฮะและขณะเดียวกันก็ให้สิทธิประเทศที่ถูกกล่าวถึงพาดพิงถึงหรือถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับแถลงตอบโต้ได้นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นคำตอบโต้ของประเทศไทยนะครับในการตอบโต้ในคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะผมกังวลนะฮะเพราะเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเมื่อไปปรากฏอยู่ในวาระ ขององค์กรสมัชชาใหญ่สหประชาชาติแล้วเนี่ยเรื่องมันไม่หายไปง่ายๆครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะพิจารณาเถอะครับอย่างถ่องแท้เลยครับเพราะว่าประมวลอาญาเนี่ย
อืม
มันมีหมวดว่าด้วยความมั่นคงอยู่แล้วทั้งมั่นคงภายในและมั่นคงระหว่างประเทศและให้ความมั่นใจเถอะครับว่าศาลอาญาเนี่ยท่านจะอำนวยความยุติธรรมนะอย่างเที่ยงธรรมไปตามหลักกฎหมายเลยกระทั่งปัจจุบันนี้นะฮะใช้หลักกฎหมายก็คือเขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปีห้าเจ็ดศาลอาญาท่านก็ต้องหยิบยกเรื่องนี้เข้ามาประกอบการพิจารณาเพราะฉะนั้นทำไมไม่เอาพลเรือนขึ้นศาลพลเรือนครับ
อืม อืม
เชิญต่อเลยนะครับ
หรือถ้ามาดูคดีนะคะคุณหมอที่เขาบอกว่าเราใช้เฉพาะคดีที่มีข้อหาร้ายแรงเท่านั้นก็น่าคิดนะคะว่าอย่างกลุ่มพลเมืองโต้กลับเนี่ย ที่ที่มาชุมนุมกันก็ไม่ถึงห้าคนเนี่ยนะคะร้ายแรงยังไง เออแต่ถ้าอย่างข้อหาของน้องแหวนที่เพิ่งโดนไปนี่อาจจะอีกเรื่องหนึ่งก่อการร้ายอ้างยี่นี่ก็อาจจะเข้าข่ายนะแต่ว่าบางคนก็น่าจะไม่เข้าหาร้ายแรง
คือถ้าคุณแอนพูดอย่างนี้นะก็คือเขาจัดงานในวันความรักนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะวันเขาเรียกวาเลนไทน์
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเขาก็เรียกว่ามีนวัตกรรมสร้างสรรค์
ค่ะ
คำว่ารักเนี่ยนะ ภาษาไทยเนี่ยสะกดด้วยลอลิงก็ได้ เขาก็เลยจัดนิทรรศการหรือจัดกิจกรรมลักษณะที่ว่า
อืม ใช่ค่ะ
กล่องหีบบัตรเลือกตั้งที่ถูกลัก
ใช่
ซึ่งหมายว่าเขารักการเลือกตั้ง
ใช่
แต่ว่าหีบบัตรเลือกตั้งนี่ถูกลักขโมยไปมันก็เลยจัดกิจกรรมแล้วก็ปรากฏว่าจำนวนคนที่ไปร่วมเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่เกินกฎเกณฑ์ของกฎอัยการศึก
ค่ะ อืม
แต่ก็มีการควบคุมตัวเข้าไปนะฮะไปปรับทัศนคติหรือไปอะไรเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ตรงกับ ตัวแทนของไทยที่ไปแถลงในสหประชาชาติต้องเรียนด้วยความเคารพนะฮะในวันนี้เนี่ยคุณไม่สามารถปิดบังโลกได้
อืม
นะคนทั่วทั้งโลกนี้เขาจับตาดูประเทศไทยอยู่แล้วในประเทศไทยเองเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของสากลเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็นชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตแล้วเจ้าหน้าที่สถานทูตนะฮะทูตต่างๆประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็จ้างคนไทยเนี่ยไปทำงานในสถานทูตของเขาฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเจ้าที่ที่เป็นคนไทยที่ไปทำงานในสถานทูตดังกล่าวเนี่ยเขารับเงินเดือนของประเทศโน้นนะฮะมันก็ต้องหาข่าว อย่างนั้นก็หาข่าวอะเพราะนั้นเขารู้ข่าวฮะเพราะที่คุณไปแถลงเนี่ยตรงหรือไม่ตรงเนี่ยเขาก็จะรู้ครับ
ค่ะ คำแถลงดังกล่าวนะคะ เป็นอัน อ่า เป็นการอ้างอิงการใช้ศาลทหารที่ไม่ตรงกับสภาพปัญหา และข้อเท็จจริงในปัจจุบัน จริงอย่างที่เราพูดเมื่อสักครู่ โดยนับแต่มีการรัฐประหารค่ะ มีการจับกุมนักกิจกรรมที่แสดงออกทางสัญลักษณ์นะคะ อย่างเช่น การถือป้ายกระดาษ การรณรงค์เพื่อให้มีการเลือกตั้ง การกินแซนด์วิช การชูสามนิ้วเป็นต้นนะนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีทนายความนักสิทธิมนุษยชนและนักกิจกรรมทางสังคม สี่ คน ถูกจับกุมและตั้งข้อหาว่าฝ่าฝืนประกาศคสช.ฉบับที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้ามชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คน ในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ พนักงานสอบสวนที่ส่งสำนวนพร้อมพลเรือนทั้ง สี่ คนไปยังอัยการศาลทหารเพื่อสั่งฟ้อง โดยมีการคาดการณ์ว่าพลเรือนทั้ง สี่ อาจจะไม่ได้รับการประกันตัวค่ะ
แต่ตรงนี้เขาได้รับการประกันตัวไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้อ่งขอบคุณในความเมตตาของศาลทหารนะฮะ
ใช
แล้วก็อัยการศาลทหารด้วยเช่นกันนะครับ ว่าท่านก็ให้ความเมตตาทั้งสี่คนนี้ได้รับการประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวขึ้นไปก็ไม่แต่ไงก็ตามเนี่ยทั้งสี่คน <laughs> ยังต้องถูกพิจารณาคดีในศาลทหารนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเขาไปจัดกิจกรรมนะหีบบัตรเลือกตั้งที่ถูกลัก อันนี้เนี่ยมันร้ายแรงเหรอฮะ
<chuckles>
สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ร้ายแรงนะ มันร้ายแรงยังไงฮะหีบบัตรเลือกตั้งที่ถูกลักนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็สี่คนเท่านั้นเองนะฮะ แล้วถ้าไปดูจำนวนคนที่มาลายล้อมทั้งหมดเนี่ย
ใช่
ผมดูวันนั้นไม่น่าจะถึงเรือนร้อยนะ
อืม
ไปเปรียบเทียบกับปตท.
ใช่ค่ะ
นะครับสัมปทาน
กลุ่มปฏิรูปพลังงาน
สัมปทานครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย สามสี่ร้อยหรือ ห้าร้อย ไปเปรียบเทียบกับหมอนะฮะที่ต้อนรับ
อืม โอ้โฮ
คุณหมอนรงค์สหเมธาพัฒน์นี่ ห้าหกร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วมันยังไงฮะ ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน <laughs> ความเที่ยงธรรมอยู่ตรงไหนฮะ
อืม
มีการเลือกปฏิบัติหรือเปล่าครับ อันนี้คุณต้องพิจารณานะครับเดี๋ยวอย่ามาบอกว่าผมเนี่ยพูดข้างเดียว
อืม
ไม่ใช่นะฮะ ชาวโลกเขาจับตาดูอยู่ฮะ ผมเพียงแต่นำเรียนให้ท่านทราบว่าพี่น้องประชาชนไม่เพียงแต่คนไทยนะ
อืม
ทั่วทั้งโลกเขาจับตาดูอยู่ว่าประเทศไทยมีมาตรฐานของความยุติธรรมเป็นมาตรฐานเดียว
อืม
หรือหลายๆมาตรฐาน ก็โปรดพิจารณานะครับว่ากรณีหีบบัตรเลือกตั้งที่ถูกลักนะฮะ
อืม
กรณีสัมปทานปิโตรเลียมชุดที่ ยี่สิบเอ็ด กรณีโล้นอิสระเดินทางไปมอบเขาเรียกอะไรนะฮะ
สังฆทาน
สังฆทานซึ่งมันไม่บังควรอย่างยิ่งนะฮะจำนวนมากมายเลย
ค่ะ
แล้วมีทหารไปคุ้มกันด้วยนะครับเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยนะทำไมโล้นอิสระมอบสิ่งที่ไม่บังควรเนี่ยให้ว่าที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทำได้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
แต่
อืม
กรณีหีบบัตรเลือกตั้งที่ถูกลักเนี่ยต้องขึ้นศาลทหาร
อืม
ตรงนี้ฮะทำให้คนเขาข้องใจครับเชิญต่อเลยครับ
อืม คือเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎหมายหรือว่ากฎเกณฑ์ที่ใช้กันอยู่อยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ว่ามาตรฐานในการบังคับใช้เนี่ยกลายเป็นว่าทำไมอีกกลุ่มนึงดูเหมือนจะถูกละเลยไป
ใช่ครับ
แต่อีกกลุ่มนึงกลายเป็นว่าถูกบังคับอย่างเคร่งครัด